เท่านี้เราก็จะได้ดินผสมที่เราจะเอาไปใส่กระถางนะครับ เพื่อที่จะรอในการย้ายกล้า ใช้ปลายช้อนเสียบลงไปในถาดหลุมนะครับ แล้วก็งัดต้นกล้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ย้ายลงปลูกในกระถางนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ ผักที่พี่ๆควรเลือกมาปลูกก็จะเป็นพวกผักพื้นบ้านนะครับ ผักสวนครัวที่เป็นกะเพราโหระพาพริกอะไรนี้จะปลูกได้ในฤดูร้อนนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ของการเพาะกล้ากันนะครับ ผมจะแนะนำให้พี่ๆได้เรียนรู้ของการเอาเมล็ดมาเพาะกล้าเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะใช้ดินผสมนะครับที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ก็เป็นดินผสมชุดที่เราผสมไว้สำหรับปลูกในกระถางเนี่ยนะครับ เอามาร่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาวัสดุที่มันใหญ่ๆเนี่ยออกไปนะครับ โดยใช้ตะกร้าก็ได้นะครับร่อน พอร่อนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้วัสดุเพาะกล้าที่ ที่มันละเอียดมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้วัสดุเพาะกล้าเสร็จแล้ว เราจะเอามาใส่ในถาดหลุมนะครับ ถาดหลุมนี่ก็หาสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เกษตรนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาวัสดุเพาะกล้าเนี่ยมาใส่ นะครับ ใส่เสร็จแล้วใส่ให้เต็มหลุมนะครับ เมื่อใส่เต็มหลุมแล้วเนี่ยก็จะใช้เมล็ดนะครับ อันนี้ผมจะ ทำตัวอย่างเพาะเมล็ดพริกนะครับ โดยการที่ มีเทคนิคนิดนึงนะครับ เราจะเอาเมล็ดพริกเนี่ยเทใส่กระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมัน วิธีการก็คือจะทำไปพร้อมกันก็ได้นะครับ ใช้ไม้ตะปู หรือว่าปลายช้อนก็ได้นะครับ เจาะให้เป็นหลุมนะครับ แล้ว เราก็จะใช้เมล็ดพริกเนี่ย ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะครับ หลุมหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้ หนึ่งเมล็ดหรือสองเมล็ดก็พอแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยทำแรกๆอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับ หลังเกลี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปลายไม้เนี่ยนะครับ กดเมล็ดให้จม จมไปเนี่ยประมาณแค่ประมาณแค่ครึ่งเซนพอนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำอาจจะใช้บัวรดน้ำที่ฝอยๆหรือฟอกกี้ก็ได้นะครับ ฉีดนะครับ อันนี้เราจะรดน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็นนะครับ แล้วถาดเพาะเนี่ยจะต้องวางอยู่ในระยะแรกเนี่ยในที่ร่มก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขางอกแล้วเนี่ยก็ไปวางอยู่ในที่ที่มีมีแสงนะครับ ต้นกล้าเนี่ยเราจะเพาะอยู่ในถาดเพาะเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน หลังจากที่ต้นกล้าเราอายุสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ เราก็จะได้ต้นกล้าลักษณะแบบนี้นะครับ พร้อมกับดินที่เราผสมรอไว้นะครับ แล้วก็หมักดินครบสัก สิบ วันนะครับ เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนของการย้ายกล้าลงกระถางปลูกของเรานะครับ ผมเองเลือกกระถางดินเผานะครับ โดยที่ วัสดุอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ใช้ปลายช้อนนี้เท่านั้นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราจะใช้วิธีการใช้ปลายช้อนเสียบลงไปในถาดหลุมนะครับ แล้วก็งัดต้นกล้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ย้ายลงปลูกในกระถางนะครับ การปลูกลงกระถางเนี่ยก็พยายามที่จะให้ต้นกล้าเราตั้งตรงนะครับ แค่นี้นะครับก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราย้ายกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาเนี่ยก็คือทำในเรื่องของการบำรุงมันนะครับ ในการบำรุงเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ สักทุกๆยี่สิบวันเราก็โรยให้เขานิดหนึ่ง ถ้ากระถางขนาดนี้ก็ใช้แค่ประมาณสักหนึ่งช้อนแกงก็พอนะครับ ไม่ต้องให้มากนะครับ มีนิดหนึ่งก็คืออาจจะดูลักษณะ ต้นไม้เรา ถ้าเกิดว่าต้นไม้เราโตไม่ดีเราก็อาจเพิ่มปริมาณขึ้นไปได้นะครับ แต่ขอให้เพิ่มจากน้อยไปหามากนะครับ ในการดูแลอย่างดีแล้วนะครับ จากต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆนี้นะครับ เราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับ ก็จะเป็น ต้นพริกขนาดนี้จะเริ่มมีผลผลิตให้เราได้เก็บรับประทานได้นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการเพาะกล้ากันแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมดินรอนะครับ เพื่อที่จะย้ายกล้าลงกระถางนะครับ ในการเตรียมดินเนี่ย เราก็มาจากวัสดุสามส่วนหลักนะครับ ก็คือดินนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก ซึ่งจะเป็นสามวัตถุดิบหลักที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนนี้เนี่ยผมอยากแนะนำส่วนประกอบเพิ่มมากขึ้นอีกสักสามอย่างแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีอีกหลายอย่าง แต่ว่าดูสามอย่างนี้เราจะหาได้ง่ายๆนะครับ ก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวจะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยให้ดินเราเนี่ยซับความชื้น ไว้ในกระถางให้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าแกบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือถ่าน ขี้เถ้าแกบกับถ่านเนี่ยจะช่วยเรื่อง เนื่องจากว่ามันมีมันเป็นคาร์บอนนะครับ จะช่วยเรื่องของการควบคุมเชื้อโรคในดินได้ด้วย แต่ขี้เถ้าแกบข้อมีข้อควรระวังนะครับ ก็ดูว่า แหล่งที่มาเนี่ยแล้วตัวมันเนี่ยเป็นกรดจัดไหม ถ้าเป็นกรดจัดมากๆเนี่ยเราอาจจะหมักโดยการที่พรมน้ำให้มันล้างด่างออกไป ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมดินกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้สูตรซึ่งเป็นสูตรพื้นฐานที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็คือเอ่อผมจะใช้ดินทั้งหมดเนี่ยนะครับสองส่วนนะครับ ดินสองส่วนนะครับ ก็คือผมใช้กะลาตวงแล้วกันนะครับ ก็ อาจจะมีภาชนะนะครับ เอามาช่วยหน่อยนะครับ ผมใช้กระมังนะครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยหมักนะครับหนึ่งส่วน แล้วก็ผมจะใช้ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับ หลังจากที่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะคลุกเคล้ากันให้ดีนะครับคลุกเคล้ากันเข้ากันนะครับ เราจะเห็นว่ายังมีเนื้อดินอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็ จะเป็นสูตรแต่ถ้าเกิดว่าเรามีส่วนประกอบของวัตถุที่เราจะมาปรุงแต่งให้มันดีมากขึ้นนะครับก็คือถ้าสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะใช้ขุยมะพร้าว สักครึ่งครึ่งกะลานะครับครึ่งส่วนนะครับแล้วใช้แกบ สักครึ่งส่วนนะครับ ใช้ถ่านเนี่ยนิดหน่อย ช่วยให้มันมี เขาเรียกอะไรมีโพรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากัน เราก็จะได้วัสดุปลูกที่เราจะเอาไปใส่กระถางเราแล้วนะครับเราอาจจะพรมน้ำสักหน่อยนะครับถ้ามันแห้งไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันฟุ้งนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้ากันนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ดิน ผสมที่เราจะเอาไปใส่กระถางนะครับเพื่อที่จะรอในการย้ายก้ามีทริคนิดนึงนะครับดินผสมเนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยพอเราผสมแล้วเอาไปใส่กระถางเนี่ยก็รดน้ำหมักไว้นะครับสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับจะให้ดินเราเนี่ยพร้อมที่จะปลูกต้นกล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จากการที่เราเรียนรู้เรื่องวิธีการปลูกผักอินทรีย์ในกระถางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะชวนพี่ๆทุกท่านเนี่ยไปเรียนรู้กันว่าเราจะสามารถเอาวิธีนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้แล้วก็เพิ่มชนิดผักในการที่เราจะปลูกเพื่อรับประทานได้อย่างไรได้ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้กันเรื่องวิธีการปลูกแล้วนะครับผมก็อยากจะขอแนะนำพวกพี่ๆนะครับในการที่จะเลือกพืชผักมาเอามาปลูกให้ดูแลรักษาง่ายนะครับโดยการที่ผมจะแนะนำว่าเราจะมีการวิธีการเลือกพืชผักมาปลูกตามฤดูกาลเพื่อที่จะทำให้เราดูแลรักษาง่ายขึ้นนะครับโดยที่จำแนกอย่างนี้ครับในฤดูร้อนตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะครับผักที่พี่ๆควรเลือกมาปลูกก็จะเป็นพวกผักพื้นบ้านนะครับผักพื้นบ้านในกลุ่มพวกผักเป็ดเนี่ยนะครับถ้าพวกพี่รดน้ำมันสม่ำเสมอก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็กลุ่มผักพื้นบ้านอย่างพวกตำลึงหวานนี่ก็ปลูกได้นะครับผักสวนครัวที่เป็นกะเพราโหระพาพริกอะไรนี้จะปลูกได้ในฤดูร้อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นฤดูฝนฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่ยากหน่อยในการปลูกผักนะครับแต่ก็จะมีผักประเภทพวกผักผลต่างๆอย่างเช่นพวกมะเขือผักเถาพวกถั่วต่างๆถั่วพูถั่วฝักยาว พวกกลุ่มแตงนะครับแตงกวาพวกนี้ก็สามารถที่จะเลือกมาปลูกพืชปลูกในฤดูฝนได้นะครับพอมาถึงฤดูหนาวฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นฤดูที่ปลูกผักได้ง่ายมากที่สุดนะครับก็คือเราจะเลือก ผักตระกูลพวกผักใบต่างๆนะครับ กลุ่มพวกผักสลัดพวกนี้นะครับ จะสามารถที่จะปลูกได้ในฤดูหนาว คะน้ากะหล่ำปีนะครับ ผักกาดนะครับ จะเป็นผักที่ปลูกได้ในฤดูหนาว ถ้าเราเลือกอย่างนี้นะครับ พวกพี่ๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ การดูแลรักษาเรื่องศัตรูพืชก็จะน้อยลง อันนี้จะเป็น ข้อมูลที่อยากให้พวกพี่พี่เนี่ยลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการคัดเลือกผักมาปลูกบริโภคในครัวเรือนนะครับ ในตอนที่สามนะครับ ผมได้แนะนำพวกพี่ๆให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะกล้านะครับ การผสมดินปลูกนะครับ และการปลูก แล้วก็วิธีการเลือกผักมาปลูกตามฤดูกาลเพื่อให้ดูแลรักไม่ต้องดูแลรักษามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในตอนที่สี่เกี่ยวกับเรื่องการต่อยอดว่าเราทำเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยจะต่อยอดไปในทางใดได้บ้างนะครับ